สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จัดไม่ได้ stream นะคะ ไม่สบายนิดหน่อยนะ อยากรู้ว่าเป็นไรก็เดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้นะคะ ก็เข้ามาดูใน stream แล้วกันเนาะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกิจกรรมในเกม Free Fire ให้ทุกคนได้ทราบก่อนนะ กิจกรรมแรกเลยนะคะ
Okay.
มาเฟียบอยแปดทีการันตีลูกเจ้าพ่อมาเฟียนะจ๊ะ อันนี้กิจกรรมนี้เล่นได้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเท่านั้นนะ แล้วก็อันนี้ค่ะลดสูงสุด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Wonder Street Land นะ แฟชั่น Red w o r m i l นี้เข้าไปดูซิว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไง อ๋อ มันต้องหมุนรับสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะจะได้สิทธิ์เท่าไหร่ เอ๊ะ ได้ หกสิบสี่ อ่ะ เราข้ามแล้วกันเพราะของเรามีแล้วนะคะ และยังมีกล่องสุ่มแก๊งลูกสาวมาเฟียบวกหูแมวสีชมพูด้วยนะคะ ในร้านค้ากล่องละ ยี่สิบห้า เพชร ใครที่อยากได้ก็เข้ามาดูกันได้นะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง หนึ่ง พฤศจิกายนเท่านั้นนะจ๊ะ อยากได้ก็มาตามกันเอาเองจ้า ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ทุกคนฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไปช่วยกันโหวตให้เกม Free Fire ของเราด้วยนะ เพราะว่าเกม Free Fire ของเราเนี่ยได้รับการเสนอชื่อนะคะ เข้าชิง eSport Reward ค่ะ พวกเราทุกคนนะคะมาร่วมแสดงพลังโหวตของพวกเรากันค่ะ นี่เข้ามาตรงประกาศเลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ ช่วยกันโหวตให้เกม Free Fire ของเราด้วยนะ น้องๆบางคนอาจจะงงว่าเกม Free Fire ของเราเนี่ยต้องไปโหวตตรงไหนนะทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยจ้ะ ของเราเนี่ยจะเป็น Creative and Industry นะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอเกม Free Fire ของเรานะ มันจะอยู่แถวนี้นี่ไง จะอยู่ในหมวดของ eSport Game of the Year in association with the Koyo Store นะคะะกดเข้าไปเลยค่ะ เลือก Free Fire ของเรานะ เลือกเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็เลื่อนลงมาข้างล่างจนสุดนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างจนสุดแล้วก็กด Submit ได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะจะมาเปิดเลขห้องนะคะ ให้คนดูเข้ามาเล่นด้วยกัน มาดูกันว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไม่ อยู่ฟัง อยู่ฟัง อยู่ฟังพี่นะ ลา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 
ลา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 
โอ้ไม่ผ่าน ไอ้นนท์ไอ้นนท์ลองดิ
ลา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 อะไรอ่ะ
พี่ว่าน่าโดนไฟช็อตตายทั้งช่องอะจริงดูจากทรงแล้วเนี่ยร้องอย่างนี้ อ่ะเปิดเลขห้องดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวคนที่เข้ามาถ้าเกิดเขาร้องไม่ถูกเราไม่ให้เล่น
นะพี่วะ นะ
ฮัลโหลน้องเปิดไมค์ได้ปะโอ้โหดูหน้าน้องนี่ไม่กล้าถามเลย น้องครับ น้องเปิดไมค์ได้ไหมครับ น้องน้องร้อง A E I O U ได้ไหมครับ ฟังฟังน้องฟังน้อง
ลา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 
โอ้คนนี้ไม่ผ่านไปเลย
โอ้โห
น้องคะ
เฮ้ยพี่ยู
น้องเปิดน้องเปิดไมค์ได้ไหมคะ ต้องลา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 ให้ได้ก่อนถ้าไม่ได้เราไม่ให้เล่นนะอ่ะน้องขมิ้นเปิดไมค์ไม่ได้เอาไปละ
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนด้วยเพี้ยนหรือเปล่าคุณดู
เน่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 ตัวตึงไหนลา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 ให้พี่หน่อยรอบหนึ่งดิ
ลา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 
น่
เฮ้ย ลาลาด้วย
เอาใหม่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 เมื่อกี้เสียงขาด
ลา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 
เย้แค่น้องร้องถูกอ่ะแม่ง
เราร้องไม่ได้อะพี่ยู ลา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 
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
พอ หยุดเลย หยุด
ไอ้โนนหยุด
หยุดร้อง หยุดร้องเดี๋ยวนี้
หยุด
ปวดหัว ร้องไหว
เรียบร้อยมันตาย
พบศัตรูแล้ว
แป๊บแป๊บพี่ชุบอายุได้เล่นให้หน่อย โอ้โหใครยิงวะน่ะ
มามาให้ชุบเพื่อน
เอ้าชุบไม่ได้เอ้าไอ้ยังไม่ตายนี่ว่ะ
แกอยู่หน้าโนนอ่ะ
พี่มันมีโคโน่
เจดาพี่ยัดพี่ยัดพี่ยัดเจดาพี่ยัด
อุ้ย นี่ใครวะเนี่ยมึงใครเนี่ย
เจ็บมากพี่ยัดสวย
ตายปะ
น็อกอยู่น็อกอยู่
ดาวดาวดาว
ดูเพื่อนนะ
มันมาแล้ว
พี่ค่ะพี่มันหลบอยู่หลังต้นไม้ฝั่งนู้นนะคะ
ประมาณ ไหน
โอ้โหพูดพูดพออย่างนี้ไม่อยากพูดอะไรนี่เลย
ฝั่งนู้น หลังต้นไม้เลยค่ะ
ไม่พูดพูดยำหยาบแล้ว
ยิงได้ไหม สวยเก่งมาก
ตายแล้วค่ะ
เว้ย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 
มีรถมาข้างหลังด้วยระวังนะ
พี่มีคนขับรถมาค่ะ
ไอ้นนกระโดดยิงหัวไม่ตาย
พี่มีคนขับรถมาค่ะ
แตกละแตกละ
เจ็บเจ็บ
พี่จ้ามีคนส่งดาวเจ้า ไปดีกว่าเลโซนไม่โซ
อู้
เอ้าโดนเลโซ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซ้ำตายด้วยเปล่า
ไม่ได้พี่
แบบแบบหนึ่งพี่ยู
ไอ้หอนาฬิกาชุบป่ะเพื่อน
ไม่ด่าไม่ตายเหรอ
โดดลงล่างมาเลย
บันไดบันไดบันได
ขึ้นไปอีกแล้วขึ้นไปอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้มันจุกอะไรวะ
สวย
ได้คิว
มันจูขึ้นมาตายอีกรอบ
เย่เก่งมากครับน้องเนเน่เนเน่มากับพี่ปะไปอยู่กับสองคนนั้นหนูไม่น่ารอดหรอกกับพี่ดีกว่าอนาคตเยอะ
ค่ะเดี๋ยวหนูขอแลกลูกซองก่อนได้ไหมคะ
อยู่แบบ
ได้ค่ะ
เออ
มามาอยู่กับยูได้เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวยูแบกเอง
เห็นไหม เห็นไหมน้องเขาเล่นเป็นทีมจัดเลยไอ้พวกนี้นะไปไหนไม่เคยจะบอกอะจริง
อุ้ยโดนยิง
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เห็นไหมตรงเนี้ยใกล้ๆพี่เนี่ย
พี่มันมาตรงนี้ค่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตรงนี้นี่มันตัวที่หนูเคยยิงแล้ว
<laughs> ไหนพี่ซ้ำให้
ตายแล้วค่ะ
ตอนนี้หนูเคยยิงแล้วใช่ไหมมันเกิดอีกแล้วใช่ไหม
ได้ หนูได้สองคิวกับตัวเขาเลย
โอ้โห อ้ายเน่เน่พี่จะเน่เน่ยิงมันก่อนเน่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 ยิงมัน
สวย
เน่เน่ยิงมันก่อนน้องมันอยู่หลังไอวอลน้อง โอ้โห
ไอ้นนท์มาแล้วพี่จัด
ทุกคนดูเน่เน่ไว้นะ
ตรงไหนพี่ ไอ้นนท์มาแล้ว
เอาหลังเข้า
ขาอ่อนจ้า
เอาพี่วิน ว้า มันไม่ซ้ำด้วยนู้นมันไม่ซ้ำ
หลังหิน
มีคนมา
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ดาวพี่
ค่ะ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไม่ซ้ำ
มันตายแล้วเดี๋ยวหนูไป
หลังรถจะตายหลังรถจะตายเอ้ยไม่มีไอ้วอ
เน่เน่หน้าหนูมีลูก
อ่ามันซ้ำ หน้าหมีหน้าหมีขวาขวา
เฮ้ยเราโอ้โหไอ้
โอ้
อุ้ย
นนท์
ตาย
พี่เขาตาย
ยู
ตอนมี
หนูระวังกับดักระเบิด โอ้โห
ผมโดนลาดด้วย
มันไม่มีเหรียญเลยอ่ะพี่
ตรงไหนน่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบเราแบบฟาร์มให้เราสู้ได้ก่อน
อ๋อ
หนูมีลูกซองพี่พี่มีปืนไหมอ่ะ
มีปืนยิงยาค่ะว้าย
อุ้ยพี่หนูโดนข้างบนยิง
โอ้ยโอ้ยยัดปืนอ่ะ
โอ้ยแล้วพี่จะเอาปืนโอ้โหโอ้โหสองตัวมึงสองตัว
เฮีย เดี๋ยวจะเชื่อนะปืนฮิวนะ
มาแล้วจ้าอุ้ยไม่มีปืนเลย
เฮ้ยมันมีตัวขึ้นบนว่ะโอ้โหสไนป้าป้าป้า
มาดิ
มาดิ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 เออ
โอ้ห้านัดเลย
ละมันคนเดียวยังจะไม่ตายเลย เหลือจะเชื่อ
มันไม่ตายอ่ะเฮ้ยมันไม่มียา
ไม่เป็นไรน้องยังบวกอยู่
Okay.
ค่ะ
โอ้ยขึ้น Diamond ไอ วี เลยเหรอตามเมื่อกี้บวกเท่าไหร่คะ
น้องจัง
บวก สามสิบสี่ค่ะ
เฮ้ย
บวกเยอะแท้
พี่จันมีมันปาระเบิด
ถอยถอยมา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 พี่
วงเจ็บจัด
โอ้
ตัวนั้นน็อกนะเหลือตรงหลังกล่อง
วอเขียวพี่วอเขียว
หนูอยากได้คิวอ่ะ
ได้ว่ะ
เดี๋ยวก่อน
น้องยิงมันยิงมันตัวเนี้ย
พี่เจาะให้หน่อย อุ้ย
ข้างบนมีตัว
จัด
นี่ไงนี่ไง
พี่จัสอยากหนึ่งถึง
ดาว
ไปชุบได้ไปชุบได้
หนึ่งกับพี่อะ
เร็วเร็วเร็ววิ่งไปชุบพี่นนท์วิ่งไปชุบพี่นนท์วิ่งไปชุบพี่นนท์ตั้งไอวอลด้วย
ไปชุบ พี่นนท์
ตั้งไอ
เอ้ย
หนูไม่มีไอวอล
วอลด้วยสวย ยิงเลยยิงเลย
จะดาวจะดาว
อุ้ยอุ้ยโดนยิง
มันนี่ไม่เอา
โคโน่
จ้า เดินไหน
อ๋อยิงไม่โดนไอ้นนท์ไอ้
นนท์จะดาวนนท์
นนท์นัดเดียวนัดเดียวมันนัดเดียว
จะดาวแล้ว
สวยชุบน้องเน่ก่อนชุบน้องเน่ก่อน
น้อย
นั่นไงไง
ขานะตัวนี้
หลังกล้องนนท์
หนูมาแล้วหนูมาแล้วอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ทำไม
คาคอยคาคอย
เจาะไปเจาะไปเจาะไป เนเน่เตรียมยิงเนเน่เตรียมยิง
หลังกล้องอ่ะน่าจะตายวงอ่ะ
เนเน่ถอยมาถอยหลังมาก่อนตรงนั้นหนูโดนยิงหัวนั่นน่ะเออเตรียมเตรียมเตรียมเดี๋ยวมันจะออก
ตายวง
ตายวงอ่ะ
แล้ว
หนูไม่ได้คิวตัวนี้
ยาเยอะ
ตายวง
มันจะตายวงจริงเหรอ
ตาย
โอ้ อดเลย
เย้
เย้
พี่จะมีเหรียญไหมเดี๋ยวหนูไปชุบให้เอง
ไม่ไม่มีไม่มีแคปถอยได้พี่ช่วย ตัวนั้นน็อกตัวนั้นน็อก
หนูช่วย
อะไรลง TikTok อะไรลง TikTok
จะดาวแล้วพี่จัดตัวเดียวตัวเดียวพี่สวย
พี่จัด
สวยพี่สวยสวย
ยี่
สวย
มันตีกัน
ล้างบ้านล้างบ้านล้างบ้าน
เฮ้ย เน่
โอ๊ย ผู้หญิงนี่เข้าไป
หลังเข้ามาหลังเข้า
ในบ้านเหมือนมีนะ
ใช่หนูปาระเบิดเข้าไปแต่มันไม่โดน
รับน้อง
ไม่ใช่
รับน้องอะเมื่อกี้อะ
ไม่ครับผมช่วยปาระเบิด
พี่ลาคิวหนูทำไม
เนเน่เนเน่มานี่เร็วหนึ่งคนแล้ว
พี่ พี่ปาระเบิดช่วยครับน้องสวัสดีครับ
เนเน่เร็วเนเน่เร็ว
โอเคโอเค
มันขับรถนี้เล่นเล่นเล่นพี่จัด
พี่จ๊าดมาขับรถหนี
เอาเลยหนู
เน่ยิงเลยเน่เนเน่ยิงเลยเนเน่ยิงเลยแคปปล่อยให้เน่แคปปล่อยให้เน่
จะหนีไปไหนแล้วน้อง
ได้พี่ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เจาะเจาะเจาะ
โล
มันนิ่งเลยครับ เน่ เน่เน่เน่หรือเน่
โอ้ยโคโน
เนเน่ เนเน่อ้าว
เน่
มันซ้ำหนู พี่จ้า
ตายแล้ว
จุบหนูหน่อยหนูจะตายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเราขึ้นไปชุบข้างบน
เยอะด้วย
พี่หนูตายแล้ว
อืม
<laughs> เดี๋ยวพี่ไปชุบ
หนูมาบุกแล้วหนูก็ตายเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
หนูมองเทงไปแล้ว
น้องสาวช่วยด้วย
น้องมองเท่งไปแล้วค่ะ
ตา
เรียบร้อย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เย้พี่เดิน
แต่น้องยังไม่ได้คิวเลยอ่ะ
นะ
อยากมาบ้านหนู
แอร์เลยแอร์เลย
อุ๊ย
พี่จัดพี่จัด
มันตายแล้วมันตายแล้ว เน่เน่เน่มีคนมีคนตรงพี่เน่
หนูหนูยิงเสร็จแล้วหนูจะแอป
โดดเลย
พี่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 ดักหน้าให้หน่อยพี่ดักหน้าพี่ดัก
เอ้ยเดี๋ยว
สวยแน่สวย มีรถมาเน่เน่มีรถมาตัวนี้แหละมีลูกซอง
โอเคพี่พี่
จะดาวพี่แก๊ปเหรอ
เหมือนเหมือนพี่จะเห็น
หลายคน
อ๋อสลิงพี่สลิง
ตรงตรงหินสลิงเนาะ
สลิงครับสลิง
เอ็มอยากให้เขาดีอยากให้เขา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอเคครับพี่
เหมือนเหมือนพี่จะเห็น
หลายคน
อ๋อสลิงพี่สลิง
ตรงตรงหินสลิงเนาะ
สลิงครับสลิง
เอ็มอยากให้เขาดีอยากให้เขา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
โอเคครับพี่
หนูบุกเลยนะหนูไม่มีไอวอลด้วยหนูบุก หนูห้าว
คนเจ็ดสิบห้าดาวเลย
ไอ้เพื่อนมันถอยไปบ้านเขียวน้อง ตรงนี้ตรงนี้ตรงพี่ตรงพี่
โอ้ยมีคนบนหินหินใหญ่เฮ้ยตัวนี้ขอคิว
รีบเก่ง
อ๋อ ปืนที่มันเร็วปืนที่เร็วขอโทษ
เอ๊ะ
อ๋อขอบคุณ
ตัวนึงกางเกงฟ้า
สองตัวรอลูก ช่วยด้วย รอลูก โอ๊ย นี่มันตึง พี่พี่ระวังหลัง พี่พี่ช่วยหน่อยหนูไม่อยากตายอ่ะ
ไอ้ชุบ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 น้องชุบน้องชุบน้องนอนชุบน้อง
หนูอยาก ย่าหนูอยาก
เว้ยกำลังไปชุบกำลังไปชุบอยู่กำลังไปชุบอยู่
เอ อนี่
พี่
พี่จะ
พี่ปักธงใส่ศพมาเลย
เรียบร้อย
ออกเลย
เกมหน้าขึ้นแน่นอนยังไงก็ขึ้น
พี่จะว่าถ้าเป็นหนึ่งพันดาวเดี๋ยวเต้น
เอ๊ะ หอยสัก
มีหลุด
มี
เหมือนเลยอ่ะพี่แก๊ป
มีคนลงด้วยนะน้อง
ไม่กลัวหนูห้าว
เหมือนเหมือนเลยอ่ะพี่แก๊ป
หนูห้าวได้น้องได้
จำเหรอ
อุ้ยหนูขาดอีกหนึ่งแต้มหนูจะขึ้นแดงแล้วทำไมมันต้องทำกับหนูอย่างนี้
เครียดตอบแชทเลย โอ้เฮ้ย
โอ้กูดีขึ้นเขา
พี่อินใจร้าย
ใช่เกมแกงแน่เลยใช่ไหม
เฮ้ยผมค้างบนต้นไม้เลย
เดี๋ยวหนูไปแบนรหัสเกมแป๊บ
แต่จะเชื่อ
มีอีกตัวนึง
เฮ้ยมันปิง
ไม่นะครับพี่ไม่พี่ไม่เป็นไรนะ หมดไหมตีเนี่ย
ไม่ปิงไม่ปิงเหรอพี่ไม่ผมปิงวะ
ไม่นะพี่ไม่ปิง
จัดมันอยู่ข้างบน
เห็นละเห็นละแต่พี่พันยาก่อน
มามาเจอเข้าไปแล้ว
มันบักว่ะ ลูกหอยสักเหรอ
อ้าวเน่เน่มันล้ม
ตาย
เหมือนเหมือนพี่หอยแต่
ไปแล้วอ่ะ
ถ้ามันเกิด
ตึงกว่าหอยสัก ไปพี่แก๊ปเร็ว
พี่จัดอย่ายิง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยิงให้ก่อนนัดนึง
เจ็บนี้
เน่เน่ยิงนิ่ง
อ้าวนนท์
อย่ายิงซ้ำโอเคมันแตก
สวย เน่เน่มีคนสลิง
ไป เร็ว
เน่เน่ช่วยพี่หน่อย
แป๊บนึงค่ะขอฮิว
มีคนสลิงมา
มันทำสลิงไปแล้ว
บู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 โดนจิบ
มานั่นมันพี่มานั่นมัน
สวยเน่เน่
มันแตกแล้วมันแตกแล้วคนบนป้อมมีคนบนป้อมใช่ไหมมีคนบนป้อม
ใช่บนป้อม
ไม่คนไม่คน
เดี๋ยวหนูจะปาระเบิดเข้าไป มันตายหมอก
มันเลย
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไม่ข้างหลังอ่ะไอเวลาคนเกาหลีเขาเรียกกันพี่มันจะเป็นตัวเกาลัด
เอ็ก อาร์ กับ เอ็ก เอส Max
เมื่อกี้มีคนขับรถข้างล่างเหรอ
ไปดูรีวิวครับไปดูรีวิวผมไม่รู้อ่ะแต่ผมใช้ เอ็ก อาร์
ด้านซ้ายมือมีนะ
เอ้ย
มันล็อกด้วยนะ
เน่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 ร้องล่าง
เหลือเหลือเอ้ยจัดเหลือเหลือ
ตาที่แล้วกดหนึ่งสี่เจอพี่เฉยผมชื่อ ซี เอ็ม
เหลือจะเชื่อนะ
เหลือกี่ตัวหนึ่งหรือสอง
นะครับ
นี่เนี่ยรั้วขวาเนี่ยนี่นี่นี่มัน
ขอบคุณ
เน่เน่ตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเป้านี่นี่
ซ้ายมือเนี่ยหนูนี่ซ้ายมือพี่ก็มีนะ
เออตัวนี้นี่
เอาเลยเน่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 
เออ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 
เอาเลยเออ
เออเอาดิเอาดิ เน่เน่ยิงมันเลยเน่เน่ยิงมันเลยพี่รอยิงอีกตัวหนึ่งให้อยู่เน่เน่ตัวนั้นได้ตายเออเน่เน่มีอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เอ้ยเสือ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 ต้องงี้เด้เนาะ
เน่เน่กำแพงอีกเน่เน่
เดี๋ยวพุ่มไม้ป่ะเดี๋ยวพุ่มไม้ป่ะ เจ๊เห็นไหมเนี่ย
โอ๊ยมันจะตายแล้วจะตายอีกนัดเดียว
ไอ้ เหลือจะเชื่อ
พี่แคปกับพี่นนท์ทำอะไรเนี่ย โย แดงแน่นอน สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็สามารถพาน้องเนเน่ขึ้นแดงได้สำเร็จค่ะ เหมือนจะเป็นแดงครั้งแรกในชีวิตของน้องเลยนะคะ ถ้าเกิดเราดูแบบว่า token rank ของน้องคือแบบน้องไม่เคยได้มาก่อนเลย นี่นะเป็นครั้งแรกของน้องนะ ก็ยินดีด้วยนะคะ น้องเนเน่เพราะว่าส่วนหนึ่งที่ขึ้นแดงมาได้เลยก็เป็นเพราะตัวน้องเนเน่ช่วยเล่นด้วยอีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็พวกเราที่ช่วยแบกน้องด้วยอีกส่วนหนึ่งเนาะใครที่อยากมาเล่นสนุกสนุกด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็มารับชม live stream ได้นะคะ ตอนเช้าเป็นต้นไป อย่าลืมกดติดตาม Fanpage แล้วก็ YouTube ของจัดไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทั้งคลิปทั้ง stream นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย